สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับน้องวานะคะ อีกเช่นเคยเลยในช่องรถมือสองคุณภาพเกรด A by น้องวากันเลย วันนี้นะคะ น้องวาก็มีรถนะคะสวยๆนะคะ ก็มาให้พี่ๆได้ดูอีกแล้วนะคะ มาเป็นตัวนี้เลย Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดแปด อี ตัวนี้นะคะ เป็นตัวปี สองพันสิบสี่ นะคะ เลขไมล์ของเขานะคะ บอกเลยว่าอยู่ที่หลักหมื่นเองเท่านั้นนะคะ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเมตรนะคะ ราคานะคะอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากพี่ๆคนไหนนะคะสนใจสามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลคร่าวๆนะคะของ Altis ตัวนี้กันเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทำด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นโคม multi reflector นะคะ เป็นหลอดไส้ธรรมดานะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกันนะคะ กับไฟเลี้ยวเลย โคมนะคะไม่มีแตกลายงานะคะ ไม่มีเหลืองแน่นอนนะคะ ถัดมานะคะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตัดด้วยโครเมียมสามเส้นเลย ตรงกลางนะคะ แบรนด์โตโยต้าชัดเจนนะคะ ถัดมานะคะตัวนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกนะคะ คู่ล่างให้อีกหนึ่งคู่เลย นี่ตัวนี้นะคะได้เป็นสีดำสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ถัดมานะคะมาที่ล้อแม็กของเรากันบ้างเลย ตัวนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยนะคะห้ารูสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นยางของไฟสโตนนะคะ ซีรีส์ของเขานะคะ อยู่ตรงนี้เลย สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้ขอบ สิบหก ตัวนี้นะคะ สัปดาห์นะคะ อยู่ที่สัปดาห์ สิบแปด นะคะ สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปดจ้ะ อ่า ปีที่ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ยางนะคะ ยังสวยๆอยู่เลยนะ ถ้าลูกค้าคนไหนคิดว่าปีมันลึกเกิน อ่า ปีมัน อันนี้เกินไปเนาะ สามารถบอกให้น้องว่าเปลี่ยนได้นะคะ เดี๋ยวน้องว่าจะเปลี่ยนยางให้เนาะ ถัดมานะคะ มาที่โช้คกันเลย ตัวโช้คนะคะ ถือว่าสภาพโอเค ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ตัวล้อนะคะ ล้อก็เดิมๆนะ สภาพเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ถัดมานะคะ มาที่กระจกมองข้างกันเลยนะคะ ตัวนี้ได้เป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยนี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับคิ้วกันสาดนะคะ ยาวมาถึงทางด้านหลังของตัวรถเลย ตัวนี้นะคะ กระจกนะคะ แท้แน่นอนทุกบาน สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ยังอยู่ สัญญาณกันขโมยนะคะ ยังมีนะคะ ถัดมานะคะ มาที่ทางด้านหลังของตัวรถเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยนะ โฉมแบบนี้เลย ถือว่าสวยเลยนะคะ ได้เป็นคิ้วโครเมียมนะคะ ใหญ่ๆอย่างนี้เลย นี่ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารทางด้านหลังกันบ้างเลยนะคะ ถือว่าตัวนี้ได้เป็นสีดำนะคะ สวยๆเลยนะคะ ห้องผู้โดยสารนะคะ ตัวนี้นะคะ ได้เป็นข้างในเป็นสีเบจนะคะ สวยๆอย่างนี้เลย ทางด้านในนะคะ ถือว่านั่งได้สบายหลับสบายเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้นะคะ อยู่ทางด้านหลังของตัวรถอย่างนี้เลย นี่ ทั้งสองฝั่งนะคะ อ่า ด้านหลังของคนนั่งเนาะ ระบบไฟนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ระบบไฟตรงนี้นะคะ ทำงานปกตินะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยนะคะ ติดฟิล์มมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อย ไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ถัดมานะคะ กระจกแท้แน่นอนนะคะ สัญลักษณ์โตโยต้ายังอยู่นะคะ แล้วก็สัญญาณการขโมยนะคะยังมี ต่อมานะคะ ตัวนี้ได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ภายในตัวรถ พวงมาลัยนะได้เป็นพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันนะคะ ซ้ายมือเพิ่มเสียงลดเสียงโอเคได้เลยนะคะ ถัดมานะคะมาดูที่คอนโซลกลางกันบ้างเลย คอนโซลกลางตรงนี้นะคะ มีอ่าสามารถฟัง ซี ดี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้เลยนะคะ วิทยุฟังได้เลย อันนี้ก็เป็นแอร์ปรับแบบหมุนนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้แบบขั้นบันไดเนาะ ตัวนี้ก็สามารถวางแก้วน้ำนะคะ ได้ทั้งสองฝั่งเลย ตัวนี้จะเป็นที่พักแขนนะคะ แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระนะคะ ได้นิดหน่อยเลย ถัดมานะคะ ทางข้างๆคนขับนะคะ ก็จะตรงนี้นะคะ สามารถใส่เอกสารได้นะคะ ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นสำเนารถนะคะ สำเนาทะเบียนรถนะคะ สามารถตรวจสอบได้ทุกๆคันเลยนะคะ ของเพชรยนต์ของเรานั่นเอง สามารถตรวจสอบได้นะคะว่าเจ้าของกี่คนนะคะ ลำดับที่เท่าไหร่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะ ทุกคันเลยนะ ที่เพชรยนต์ของเราตรวจสอบได้ ถ้าตรวจสอบไม่ได้นะคะ ไม่ใช่ของเราแน่นอน ตัวนี้นะ ไมล์นะคะ แท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการกอไมล์ใดๆทั้งสิ้นนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ดูได้เลย รถบ้านมือเดียวนะคะ ระบบไฟนะคะทำงานปกตินี่ อันนี้ก็เป็นกระจกนะ ซองโอเคเลยนะคะ ไม่มีแตก อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะคะ ตรงนี้นี่ยังไม่ได้แกะเลย ถือว่าแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ทางคอนโซลด้านบนนะคะ ถือว่ากว้างโอเคเลยนะคะ ตัวนี้ภายภายในนะคะทำความสะอาดได้เป็นเบาะหนังนะคะ เดิมแท้โรงงานแน่นอนได้เป็นสีเบจนะคะ เบาะนะคะ ไม่มีปริไม่มีแตกเลยนะคะ สังเกตได้เลยนะคะ ไม่มีช้ำด้วยนี่ ตัวนี้นะคะ มีแผ่นเพจนะคะ อยู่ตรงนี้ด้วยน็อตนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีเลย โอเคเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทางห้องเครื่องของเรากันบ้างเลย ถัดมานะคะ เรามาดูที่ห้องเครื่องของเรากันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ นะคะ Dual ของ Toyota นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะได้เป็นระบบสี่สูบนะคะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี เลย นี่ ถือว่าเครื่องแรงขึ้นเขาขึ้นดอยได้หมดเลยนะคะอ่ะน็อตนะคะ ตรงแก้มซ้ายนะคะ ไม่มีรอยขยับนะคะ ไม่มีรอยพ่นสีเลยไฟเลี้ยวนะคะ ไม่มีแตกไม่มีร้าวเลยนะคะ เม็ดอาร์คนะคะ ตรงเบ้าโช้คเรียงสวยเลยนี่ ภายในห้องเครื่องนะคะ สะอาดไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ ทางคานหน้านะคะไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะคะ ดูได้เลยทางไฟเลี้ยวไม่มีแตกไม่มีร้าวเหมือนกันเลยนะคะน็อตนะคะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยพ่นสีเลยนะคะน็อตตรงฝากระโปรงเหมือนกันไม่มีรอยขยับรอยพ่นสีนะแผ่นกันความร้อนนะคะ ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สภาพโอเค สัญลักษณ์มอกนะคะ ยังอยู่เลยนะ ตัวฝากระโปรงโอเคเลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะ จมน้ำไม่มีตัดต่อตัวรถไม่เคยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อน้องวาเลย หากพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจสามารถติดต่อน้องวามาได้เลย ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง ศูนย์ หก สอง นะคะ หรือว่ามาดูที่เพชรยนต์ของเราก็ได้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มินบุรีนะคะ พี่ๆคนไหนนะคะ เครดิตดีได้ฟรีดาวน์ไปเลย อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกได้แน่นอน เรามีเซ็นไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีรถสไลด์ส่งตรงถึงหน้าบ้านพี่ๆทุกคนแน่นอน ตอนนี้นะคะเกือบทุกอาชีพเลยที่ไฟแนนซ์นะคะรองรับสามารถออกรถกับเราได้นะคะ พี่ๆคนไหนนะสนใจติดต่อน้องวามาเลยนะคะ ไม่อยากให้พลาดเลยนะ ตัวนี้ยังไม่ติดจองเลย แล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้น้องวาด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดนะคะ กับการที่น้องวาลงคลิปใหม่ๆคันใหม่ๆมาให้พี่ๆดูเลยนะคะ ในวันนี้ก็ขอขอบคุณค่ะ